ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดมาให้แล้วนะครับ4คู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักในค่ำคืนนี้นะครับเมื่อวานหน้าช่องอาจจะมีหลุดไปบ้างครับโอ้โหแต่ในหมู่บ้านของเราเองเนี่ยก็ยังพอได้หอมปากหอมคอกันอยู่นะครับเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานเนี่ยตัวเน้นใส่หนักเทหน้าตักที่วางไว้ให้ FC นะครับในหมู่บ้านเองเนี่ยก็เอาชนะไปได้นะครับที่3-2 รวมถึงชุดโครงไก่3ครับที่วางไว้อีกเนี่ยก็มาตามนัดกันอย่างเช่นเคยครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วครับและที่ตามผมนะครับสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับน่ะเลยยำใจหรือเปล่า1คอมเมนต์เนี่ยให้ Guneasport หน่อยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว V ช่วงไก่3โครงไก่4นะครับง่ายๆเลยครับนะหน้าโปรไฟล์นะครับนะจะมีประตูนะครับสู่หมู่บ้านของเรานะครับง่ายๆเลยลองอ่านครับอธิบายเนี่ยเล็กน้อยหน่อยละกันเนาะถ้าบ้านผมเนี่ยมันไม่ดีจริงๆนะครับผมคงไม่ดูแลถึงเนี่ย30 หมู่บ้านจนถึงทุกวันนี้หรอกลองเปิดใจก้าวขามาดูก่อนละกันครับคู่แรกวันนี้เนี่ยครับเราไปลุยที่ศึกฟุตบอลกันโซซิลาอิตาลีได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกนั้นฟิออเรนติน่าครับสำหรับคู่นี้คนไปฟิออเนี่ยทั้งโลกนะครับวันนี้เองเนี่ยแต่ผมมองดูแล้วนะครับในเรื่องโจทย์หรือว่ากระแสวันนี้ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยในการปรับถึง3ระดับเนี่ยแม่งต้องบอกว่าฟิออเนี่ยคือสวยเกินไปนะครับหลายๆสำนักคือไหลให้ฟิออเนี่ยเหลือเกินครับฟิออเนี่ย คือโปรแกรมทีมไม่พอครับและผลงานเนี่ยมันดีด้วยเจนัวเนี่ยช่วงหลังเองเนี่ยหนักเสมอกับแพ้เป็นหลักเลยแต่วันนี้ผมมองว่าเล่นในบ้านนะครับมาเจอฟิออที่มีโอกาส rotation เนี่ยแทบจะ 70% ขนาดนี้ครับวัดใจครับ เจนัวในบ้านจะไม่แพ้ฟิออเป็นอย่างน้อยครับผมอยากให้ลองนะ1ช่วงตัวไปเลยครับวัดใจไม่เจ้าก็เจียครับและคู่ที่2ครับไปที่ศึกฟุตบอลนะครับโปรตุเกสลีกครับได้เลยครับปอโต้เจอโมไรเดนเซ่ครับสำหรับคู่นี้ปอโต้ใส่กริ้งครับผมบอกได้เลยว่ามาเจอโมไรเดนเซ่ที่ถึงแม้ว่าผลงานช่วงหลังอาจจะดูโดดเด่นครับแต่คู่นี้ในเรื่องเกรดฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างต่างกันอยู่แล้วนะครับนะปอโต้ชุดนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าในการเข้าทำเองเนี่ยหลากหลายเหลือเกินนะครับและรวมถึงในการผลิตกองพวกเขาเนี่ยสูงมากๆโจวันนี้อาจจะดูเบาๆผิดปกติครับแต่ปอโต้เองเนี่ยปกติเจอโมไรเดนเซ่ครับจะเปิดประมาณ2เนาะนะครับนะเพราะว่าโมไรเดนเซ่เองเนี่ยช่วงนี้ฟอร์มมันก็เริ่มดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าวัดกันจริงๆเองเนี่ยเจอปอโต้ที่ไรครับในบ้านปอโต้กดไม่ต่ำกว่า2เม็ดผมเชื่อได้เลยว่าปอโต้วันนี้เล่นในบ้านครับจะเอาชนะโมไรเดนเซ่อย่างน้อยๆเลย 2-0 มีแน่นอนครับวันนี้เชียร์ที่ปอโต้ได้เลยครับส่วนคู่ที่3นะครับเราไปที่ศึกฟุตบอลเบลเยียมครับได้เลยครับรอยัลทเวิร์บนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกดันไดเซ่นะครับนะคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเกรดฟุตบอลเนี่ยโอ้โห คนละฟ้าอย่างกับฟ้ากับเหวเหลือเกินนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องผลงานเองเนี่ยรอยัลทเวิร์บนะครับก็เพิ่งมาดีในช่วงหลังส่วนไดเซ่เองเนี่ยถ้ารับบทเป็นเกมเยือนเนี่ยแพ้เป็นหลักเลยครับนะคู่นี้เองเนี่ยถ้ามองในการเจอกันมาเนี่ยโอ้โหย้อนไปนานเหลือเกินนะครับแต่ถ้าวัดกันในตอนนี้จริงๆเองเนี่ยในเรื่องโจทย์หรือว่ากระแสที่มีการเปิดขึ้นมา2ช่วงตัวปรับไปลงเองเนี่ยให้รอยัลทเวิร์บเองเนี่ยกดได้1ช่วงตัวครบ2แบบนี้เองเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ารอยัลวันนี้ครับในบ้านเนี่ยผมว่ามันชนะได้อยู่แล้วครับ2เม็ดไม่น่ายากครับเจอไดเซ่ที่ผลงานค่อนข้างขี้เหร่แบบนี้ในช่วงนี้ครับและคู่ที่4ตัวละครลับของเราครับคอมเมนต์มา คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับแล้วผมจะตอบเหมือนเดิมเนาะว่าคู่ที่4เองเนี่ยเราไปในทิศทางใดกันดีนะครับนะใครอยากได้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะตอบให้ละกันเนาะ ส่วนเมื่อวานเองเนี่ยหน้าช่องเรานะครับอาจจะมีหลุดไปบ้างครับมันก็คือวันแรกของผมเนี่ยประมาณเกือบ2อาทิตย์นะครับที่ให้ผลงานหน้าช่องเองเนี่ยหลุดได้ถึงขนาดนี้นะครับเมื่อวานก็ต้องกราบขออภัยจริงๆสำหรับ FC ที่รอติดตามหน้าช่องนะครับเดี๋ยววันนี้เองเนี่ยมาจัดหนักใส่เต็มกันใหม่แล้วกันนะครับนะก็ในบ้านผมเองเนี่ยที่ผมวางไว้ให้ครับตัวเทหน้าตักเน้นๆลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็โครงไก่3ที่วางไว้ให้เองเนี่ยโอ้โหหวานฉ่ำและยำใจกันเหลือเกินครับใครอยู่ในบ้านอยู่แล้วต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับง่ายๆเลย ไปเจอกันที่หน้าโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายไว้อยู่ครับเปิดประตูสู่หมู่บ้านเรามาได้เลยครับมาเจอกันในบ้านครับทุกคน